สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งเต้ยลาเสร็จนะครับผม ตอนนี้อาบน้ำแล้วเรียบร้อย เป้าผมแห้งแล้วครับ หิวเข่าวก็เลยเอาของที่เฮายังเกาะเขาเรียกอะไรป้ากล่องสุ่มไหม
พิมลี่พี่เอ่อกล่องสุก
กล่องสุ่มของพิมพ์ริพายก็ไม่รู้อะไรล่ะฉีกไปใส่ละนี่อะไรวะ
หมาล่าอะไรไม่รู้
อ่านอ่าน
หมาล่าหม้อไฟตาแม่อีพิมพ์ ร้อนเองได้ บ็อกอะไรฮอสบ็อก
ไม่ต้องเติมน้ำร้อน
ใช่
มันจะร้อนเอง
เส้นหนึบหนึบหนับ ต้นตำรับ อุ้ยอ่านไม่ออก เซโวยเซโวยอะไรกันตาแม่อีพิมพ์เลยนะ มันบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งเออ
มาถือกล้องให้
ขั้นตอนที่หนึ่ง เอ้าป้าจะมองเห็นเหรอ
ไม่เห็น หนูก็หากล้องเอาเอง
อ๋อ มามีการหากล้องเองเลยนะ นี่ ขั้นตอนที่หนึ่งเปิดกล่องออกแล้วในกล่องจะประกอบด้วยถ้วยในถ้วยในออเท่านี้ ถ้วยในถุงน้ำถุงทำความร้อนเส้นผงปรุงรสและวัตถุดิบต่างๆ ขั้นที่สองจากนั้นให้เอาวัตถุดิบต่างๆ ลงก็ลงแล้วไง อันนี้คืออะไร
เอาให้ครบค่ะ ลงให้ครบ
อืมเดี๋ยวนะให้ป้ากดยังครับ
ตึง
กดยังครับ
กดแล้วค่ะ
นี่อ่ะเอ้ย อะไรอะอะไรอะเปื้อนแล้วหนึ่งเปื้อนปลาร้าปิดที่ข่อยอือสัตว์ประหลาดไหม
อ่า
ทุกคนนี่คือสัตว์ประหลาดไหมครับบางทีก็มีก้อนอะไรก็ไม่รู้ไปเยอะแยะมาก แล้วนี้ก็มันก็ไม่บอกนะว่าถุงข้างในเป็นมันเป็นอะไรวัตถุดิบอะไรบ้าง แต่เขาเขาบอกว่าวัตถุดิบนี่มีเห็ดเหรอ เห็ดหรือผัก ทั้งเห็ดทั้งผัก ทั้งเห็ดและผักนะจ๊ะนี่อุ้ยอันนี้แหละมันจะเปื้อนจริงกวนเปื้อนนะป้าดูก้อนนี้โอ้ต้องทำมันแบบอร่อยนะครับแล้วเราก็เติมน้ำนะครับ ต้องเติมน้ำอะไรก่อน อันอันข้างในหรืออันข้างนอก
อ่านค่ะอ่านอ่าน
นะ
น้ำแช่ข้างล่างหรือเปล่า
ข้างล่างแล้วก็ข้างบนด้วยเอาไว้ข้างล่างดีกว่า มันต้องใส่ขนาดไหนอ่ะ พอได้ยังครับ
พี่ไม่รู้พี่ไม่ได้อ่าน
มันบอกว่าน้ำเออไม่บอกว่าน้ำเท่าไหร่อ่ะ บอกแค่ว่ารอแปดถึงสิบเอ้าว่าจะเอาลงยังไง
มันมีก้อนสี่เหลี่ยมอยู่ข้างล่าง นั่นแหละถุงอันนั้นน่ะต้องเทน้ำลงไปในถุง
ว่ามันร้อนอ่ะ
นี่ไง นั่นแหละ มันจะทำให้น้ำร้อน ปิดฝาค่ะ
เนาะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันร้อน ป้าทำไมมันเงียบ
คนนี้ควบคุมการผลิต
ทำไมน้องเงียบ
ปิดฝา จางก็ไม่ได้กินเอาเหอะ
ไม่ จริงๆน้องเงียบจริง
น้อง
หลับได้ไง
น้องมิสรีอยู่
ไม่หนูยังไม่ได้ คือความปุดปัดมันอะไม่มาถึงก้นน้ำอันเนี้ย หนูใส่นิดเดียวอะ
อุ้ยมาแล้ว
ปิดฝาเขาให้ปิดฝาค่ะ
อุ้ยมีเสียงเลือด
ไม่ไม่ไม่
อุ้ยอุ้ยมีเสียงเลือด
ตั้งสิบนาทีก็ให้มันเดือดปุบปับไป
มันฟด
เอาช้อนวางบนกระดาษนั่น
มันฟดค่ะทุกคน
อุ้ยเสียงโคตรแบบ
ได้ยินเสียงไหม
อ้าว
สิบนาทีค่ะ
เหรอ
ไม่ใช่ว่ามันหยุดแล้วมันก็จะเราจะเปิดเลยก็ไม่ต้องกิน
ตื่นเต้นไงอยู่ดีก็อยู่ดีก็หยุดนึกว่าแบบว่าเหมือนเหมือนไฟเหมือนไฟดับอ่ะ นี่ครับเราจะมารอดูกันนะครับว่าเปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ลุ้นๆไม่เคยทำกันสักคน จกตากแล้วล่าสุดตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็รู้สึก อ้าวไม่รู้สึกอะไรอ่ะ ไม่รู้สึกร้อน
ลองจับข้างล่างสิข้างๆร้อนไหม
ข้างๆร้อนอยู่ครับร้อนร้อนอยู่
กี่นาทีคะ
แปดถึงสิบ
ใช่ค่ะอันนี้หนึ่งนาทียังไม่ถึงเลยค่ะ
ข่าวข้างล่างไงป้าแล้วข้างบนทำไมไม่มีลมออกอ่ะ
ก็เขาก็เดือดข้างล่างสิ
ไม่มีอันจุดๆอ่ะ หรือว่าเราเอาอันนี้ไปตันมันเหรอ
รอทำตามแปดนาทีเขาแล้วเปิดค่ะ แล้วมันก็จะได้
คอยดู
โอเคแล้วเดี๋ยวมารอดูกัน
กินค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวมารอดูกัน ตอนนี้ทำได้แต่รอครับรอน้องได้ยินเสียงเดือดไหมครับ เสียงเดือดแบบทั้งร้อนด้วยนะครับตอนนี้ เฮ้ยมันร้อนขึ้นมาข้างบนแล้วทุกคน
เราภูมิใจมากเลยบุ๋มเราเอาระเบียบอัดเข้าสตูเกือบสามร้อยคนอะสตูเขาอะเราภูมิใจสุดคลิปเนี่ย
ร้อนมาก มาดูกันครับหลังจากโอ้ร้อนหลังจากที่ครบสิบนาที แทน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 เอออะไรเนี่ย ว้าว ทุกคนครับ เราใส่น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยว คืออะไรอ่ะ รสชาติเป็น เดี๋ยวนะลองชิมก่อนทำไมรู้สึกแปลกๆหรือว่าเราใส่ใส่น้ำเยอะไปแล้ว
อุ้ยขอโทษเสร็จยังเอ้าไม่ถ่ายเหรอ
ใช่อยู่
ไม่อร่อยใช่ไหม มันก็หกพื้น
มันขาดน้ำตาลอ่ะ
ก็จะหกพื้นตัวเองกินหวานจะมาขาดน้ำตาลอะไร
มันขาดน้ำตาล
เป็นหมาล่าไงคะ
ไม่ขาดน้ำตาลอยากกินหวานๆอ่ะ
คนกินหวานไง
กลิ่นแปลก
และขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ